วันนี้จะมารีวิวอาชีพนินจาและ อาวุธ เงาไฮด้าที่เพิ่งอัปเดต patch มาใหม่ แล้วก็จะมาสอน build skill นินจาหลังคลาส S นะครับ ว่าควร เล่นไปธาตุไหน ใส่ใส่ skill แบบไหนบ้าง ไอเทมควรเป็นแบบไหน นินจาเน้นไป ทาง status ไหน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อาวุธ เงาไฮด้าของนินจา ตอนนี้ผมเอาไว้สี่ดาวนะครับ ตอนนี้ยัง พอดีว่ายังไม่ไม่มีงบแล้วก็ ยังขึ้นห้าดาวไม่ได้ แต่แค่สี่ดาวก็ โหดแล้วครับอาวุธนี้ status มันก็คือ passive นะครับ เป็นจู่โจมซ่อนเงา แต่ละชั้นจะเพิ่ม damage คีหนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ให้กับตัวละครเรานะครับ และทำให้ skill ศูนย์ซาสึมีโอกาสปล่อย skill ชักดาบ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนะครับ ซ้อนทับได้มากสุดสิบชั้น ก็คือ เมื่อเราใช้ skill ซุนซาสึ เดี๋ยวผม skill ให้ดูนะครับ เมื่อเราใช้ skill จะมีโอกาสชักดาบเห็นไหมครับ สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย damage เราจะรีดแรงมากครับ เวลาเรา solo boss นินจาเนี่ยจะเป็นสายแบบ solo solo boss นะโซโล่คนเดียวนะครับ และเป็นพวกอาชีพอื่น อย่างเช่นดาบเนี้ยจะเป็นแบบเน้นเป็นตี้มากกว่า ไปเป็นตี้แบบอะไรเงี้ย จะจะเคลียร์มอน ได้ช้ากว่านินจานิดนึงครับ แต่ว่านินจาต้อง step ดีนิดนึงแบบ ใช้ skill แล้วก็กดกบ ใช้ skill กดกบเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีคลิปหน้านะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าทำไม skill นินจาชักดาบ มัน ฟันได้รัว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอก trick นะครับว่าทำยังไง อันดับแรก คุณต้องใส่ rune ครับ ต้องเป็นของ เจาะรูเจาะรู ไม้ประมาณสองรูก็ได้ครับ อย่างละสองรูก็ได้ ประมาณนี้แบบนี้ครับ เราก็จะใส่รูนธาตุไม้ ให้ครบ สี่ร้อยครับ สี่ร้อยแต้ม แป๊บนึงนะครับ อ่า สี่ร้อยแต้มแบบนี้ เห็นไหมครับ ตรงเขียวๆล่างขวา สี่ร้อยหกสิบสี่แต้ม ก็จะเป็นรายละเอียด stat เอ่อ stat เราจะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าใส่ ธาตุไม้ครบ สี่ร้อยครับ มันก็จะได้ passive ใหม่ขึ้นมา ก็คือ จำนวนครั้งในการโจมตีบวก ห้า ครั้งก็คือ skill ซุนซัตสึครับ ที่มันเป็นแบบ blink ไป blink มาครับ จะมี เราจะ blink ได้เพิ่ม ห้า ครั้ง อ่า อย่างเงี้ยครับ จะได้นานกว่า แล้วก็ เราจะเข้า โหมดสถานะตาหัวใจนะครับ ก็คือ เมื่อเราใช้ skill ซุนซัตสึเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ พอใช้เสร็จปุ๊บ เราไม่ต้องขยับครับ เรายืนนิ่งๆ มันก็จะฟันให้เองนะ จะแรงมากครับ skill ชักดาบ เอา skill หากินนินจาเลยครับ skill นี้ อ่า นี่ก็คือ วิธีชักดาบรัวๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ที่บอกไป ส่วน ทำไม ผมใช้ skill ซุนซัตสึแล้ว ทำไมถึงมีชักดาบออกมาได้ ก็คืออาวุธเนี่ยแหละครับ ถ้าเราอัพขึ้นสี่ดาวอ่ะ เราจะมี โอกาสที่จะ โอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด skill ชักดาบนะครับ เวลาเราใช้ skill ซุนซัตสึ ก็คือตรงเนี้ยครับ ข้างบนมุมมุมเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ โอกาส สามเปอร์เซ็นต์ ปล่อยใส่เป้าหมาย ก็คือ skill ชักดาบ แต่ว่าเราต้องใส่ skill ชักดาบไว้ใน slot skill เราด้วยนะครับ มันถึงจะติด passive นี้ เวลาเราไปเคลียร์มอน ผมไปเคลียร์มอนให้ดูครับ มันจะไวมาก นะครับ ดูนะครับ อันนี้เรายังเก็บ stack ได้ แค่สี่นะครับ ถ้าเป็นสิบห้าเมื่อไหร่ เราจะ ติดแทบทุกครั้งเลย ตอนใช้ skill ซุนซัตสึจะแบบ โกงมาก เนี่ยครับ เจอกับบอส แป๊บเดียวครับตาย โอเคครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือถ้าเพื่อน พื่อนสงสัยเกี่ยวกับอาชีพนินจาหรือว่า คลิปหน้าผมทำเป็นสอนแบบไหนอะไรยังไง ก็สามารถบอกได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้ สอบถามกัน เกี่ยวกับในเกมระบบต่างๆ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ